น่ะสาวมาคุยน้ากันได้ก็ได้สาพี่น้องเว้ยโดยือข้างใดน่ะสาวเพิ่มแบบนี้โดยกาน่ะสาวคือมางามแท้นี่ได้ลูกได้ผัวแล้วบ่นี่นะโดยคืองามได้จ้ะโดยสบายดีเด้อโดยซื้ออยังน้อน่ะสาวเพิ่นซื้อน้อยซื้อน้อยเลยจักปีนี่สามเจ็ดปีอ่ะยังงามอยู่เนาะ ไดปดูดับเบิแมนดูคนหนึ่งคือว่าเจ้านี่เลี้ยงลานเน่ยเลี้ยงหลายนี่เราคนนี้แล้วก็อีกหลายคนที่นี่เห็นอยู่น้องุ้ยคือว่าเฮือนเพิ่นกับมีอยู่แมนมี่โตโบได้อยู่เพราะว่าเพื่อนเราหันแบบเพื่อนเราวมันเป็นซอกเข้าไปในในหลืบนะแล้วเป็นบ่มีคนเที่ยว โดูน่าอีหยังกระไลคนที่รักกระไล้วบบลคาให้ร้านไปอยู่เนาะเพราะว่าเป็นกะเมนกำลังเป็นชาวเนาะกำลังเป็นชาวเหมืเทิมียนอยู่เ่ะโดยยังเฮียนอยู่ป่ะนะโดยยังเฮียนหอนหงในใดเป็นมโหกมโหกเอาไปสิจบแล้วนี่เนาะโดยโูยอังเฮียนนี่ไพ่เป็นคนทรงคนยืนแม่เป็นคนทรงเฮียนแต่ว่าเมย์ทำงานดีที่ไทย สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีหมู่เพื่อนบ้านกระชิดมิดใกล้เคียงที่เขารบนะฮะแพงเบิดถูกขู่ถูกคนเบิร์ดชูหม่องสูบอลบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะงวันนี้กลับมาพ่อๆกับทรงเบากำไพ่บ่าวลาวคือเก่าพี่น้อยเนาะวันนี้กับเบากำไพ่ไปเดินทางมาถือว่าไกลเติบขึ้นเนาะจากบ้านบ่ากำไพ่ออกมาพออีกครอบครัวหนึ่งแม่พี่น้อยเนาะก็ถือว่าครอบครัวเป็นถูกยากลําบากหลายพี่น้อยเนาะ ่วงราวสิเป็นไปที่มาที่ไปจังใดกันยังวันใดฮู้เขาลึกเชิงปันใดพี่น้องเยเนะาะจังใดก็ช่วชวนพี่ชวนน้องเฮาเข้าขไปโอ้ไปล้มไปถามทางครอบครัวเพ,เพิ่มเติมพี่น้องเอ๋ยเนาะ,ะเพื่อบ่เป็นการซักซาเสียเวลาเพิ่มเติมกับทางบ่าวภัยกับสิไดเข้าไปถามทางครอบครัวของเพิ่นเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะว่าที่ไปที่มาเป็นจังใดไปเบิ่งไปซุ่ม,มนํากันเลยพี่น้องเอ๋ย อ่ะทาทานู่นอีกทีนึงเนาะโดยอ่ะสบาดีสบาดีเนาะโดยอ่าโดยขอุยาตถามสื่อเสียงเวียงนาน้องพิณกนเนาะกาถามสื่อน้องพินกอเจ้าสื่ออย่างก็ะสื่อแอนนาน้องเอนนาโดยโดยอายุจักปีแล้วก่อสิบเจ็ดปีสิบเจ็ดอ๋ออันนี้ได้สิน้อง น้องทรายซื่อยังก็หำกระลาฮะกระละเอกกระละโอ้จักปีแล้วน้องนี่ห้าปีหกปีหกปีโอ้น้องมีน้องกัจักคนมีน้องสองคนมีน้องอีกสองคนน้องทรายน้องทรายน้องทรายเบิ่อเลยคือว่าครอบครัวเจ้านี่มีกันจักคนค่ะ มีแต่แม่แเลยกับน้องสองคนสามคนอ๋อพอเม่พ <wide sea> ่อด <ap> ้วยค่ะพ่อแม่แยกทางกันม <time> ันแยกแต่ยังน <okes> ้อยบ่ดูว่าพ่อแม่ป้ากันป้ากันตั้งแต่ยังน้อยป้ากันไปน้อยพุ่นดูเขอกพี่ยากดูนะไม่ค่อยยัดไห้ก็ว่าเพิ่นป้ากันตั้งแต่น้องเพิ่นยังน้อยบ่ ปาตังแตงน้อยโควาแตงแต่เฮาประมาณเจ็ปีเอากับจิงอะไรต่ว่าปาได้ดนแล้วปากันแต่ดนแล้วจนว่าบบจื้อนาะโดยตอนนี้เพิ่นกะต่างคนต่างมีกลัวมันบ่โดยแต่เจ้าสายอยู่น้ำพายสาอยู่น้ำไม่เท่าอยู่น้ำไม่เท่าอยู่น้ำไม่เท่าอยู่น้ำลักสาวโอโดยแต่ว่าเพื่อนซานเจ้ายังไม่ได้มีบ่ มันเป็นของตัวเองขนาดมีอยู่มีของแม่แต่ว่าบบได้อยู่เพราะว่าบ่มีไผอยู่แม่บ่บอยู่แมย์ไปเฮ็ดเวียกโดโดยโดยเดียวกับย่านเนาะู้ยญิ่งเนาะแต่เดียวเมนนะคันสิยูเพื่อนคนเดียวกะย่านเพราะว่าเขารลัเขาเล่มขาวนดะนะว้อ่ะคือว่าอยู่กับหน้าสาวเนาะโดยโดยแต่ว่าตอนนี้หน้าสาวก็อยู่เพื่อนโดยกัสิถามทั้งหน้าสาวเลยเนาะเพราะว่ามันแบยว่าทางครอบครัวเราเป็นจังใดมาจังใดเนาะโดยเอา อ่าน่าสาวมาคุยน้ากันเด้ก็ได้สาพี่น้องเลยโดยือข้างได้น่าสาวเพิ่มมานลยโดยว่าน่าสาวคือมางามแท้นี่ได้ลูกได้ผัวแล้วบ่อนี่เลยคืองามไล้จ้ะโดยสบายดีเด้อโดยซื้ออยังน้อยน่สาวเพิ่นซื้อน้อยซื้อน้อยเลยจักปีนี่ใส่เจ็ดปีอลอ่านางงามอยู่เนาะ ไปดูดับเบิแมนดูอันนึงอคือว่าเจ้านี่เลี้ยงลานเน่ยเลี้ยงหลานทีนี้ก็มีนี้แล้วก็อีกหลายคนด้วนี่เห็นอยู่น้ำคุ้คือว่าเฮือนเพิ่นกับมีอยู่แมนมี่ตัวก็ได้อยู่เพราะว่าเพื่อนเราหันแบบเพื่อนเรามันเป็นซอกเข้าไปในในหลืบนะแล้วมันบ่มีคนเที่ยวแบบ ดยว่าอีหยังกระลายคนที่รักกระลายเดบุก้าให้นานไปอยู่เนาะเพราะว่าเป็นกะเมนกำลังเป็นชาวเนาะกำลังเป็นชาวเฮียนอยู่ค่ะโดยยังเฮียนอยู่เปล่านะโดิยังเฮียนเฮียนหอนหงในใดไปมอฮุบมอฮุบเอาการจีจบ้วนี่เนาะโดยยโอ้ิะเฮียนนี่พาเป็นคนทรงคนยืนแม่เป็นคนทรงเฮียนแต่ว่าเมย์ทำงานที่ไทยโดยกาเพิ่นทรงนี่กะแบบ สมบูรณ์พี่ว่าไปว่าเงินคําแต่ว่าแม่หาเงินคนเดียวเพราะว่าแม่ส่นงน้องเฮียนเบเฮียนส่งเฮียนเปสามคนเลยแม่กอาะสิได้แน่ได้แน่เพราะว่าแม่กัหาเงินคนเดียวมีมีน้องสองสามคนมีน้องสองคนมีห้นนาหน,น้านหนเป็นสามคนเพราะว่าเฮียนเป็นสามเขาเฮียนเป็นสามรายจ่ายก็ลายก แม่กะหาเงินได้ในบัวได้ว่าค่าห้องเนาะค่าเช่าบัตรลูกบัตรสามคนนะบัตรยเพราะว่าพี่แม่พิ่ป้ากันก็พอพอบัตรก็ได้ส่งบัด้ซอยนะแต่แม่แล้วหาแต่ได้แม่ลูกสามคนแม้ว่าหาเงินคนเดียวเนาะทางพ่อพิ่นี้ตั้งแต่ป้าไปกับบัวได้มาฮะลูกมาเต้าบ่อกับไปมาหากันอยู่โดนโดนมาแต่วโดนจุดจากมามากับมิแต่ามาซ่งเบิตงซื้อขนา เงินค้ำเลยค่ะบบกับโบได้โบได้แบบว่าคันมากแต่โดนๆมากก็ให้อยู่งหายชิบแสนหนึ่งใช่ไหคันว่ายามีก็ให้ยามีจังให้เดี๋ยวว่าหาิบแสนหนึ่งแต่กับโบได้แย่ลายแต่กับยังว่าคือว่าให้ว่าลูกอยู่หันโดยก็ให้แบบว่าแบบเหมืนเฮงมากเดียว่าคือว่าเออลูกกูเนาะก็ให้ผู้บซี่ปุสาวเนาะโดย ขอกับมีครอบคั่วแล้วแม่ยว่ากันเะ้ามีครอบคัวแล้วมีั้าวคั่วกับกัต้องมึงแย่งข้าคคั่วแม่ยแต่ว่าแล้วก็มีลูกกับมีอะไรเราก็สามคนนี่แต่ว่าก็คือว่าคูเมือนี่น้องนั่นหลังจากที่คนปิดเรียนแล้วนี่ปิดเทอมนี่เจ้าไปหาเฮดี้ให้งานนั่ซช่นหมสาวว่าสาวว่าพักเทียนเลยพักข้าเทียนสามเดือนกัไปเหตุงาน หางานเห็ดที่สวัสด์นี่แหละไปหาเห็ดอยู่ในเมืองก็ไปบุเคยไปยี่เคืออะไรเส็จเราบุก้าป้าหาไปอีกไปคือหน้าซาวนี่กับบุก้าปล่อยเนาะแมนี่แต่เราไปหาเง็ดงานที่สวัสด์หางานเห็ดเองเอาง่ายๆคือหนองนี่หาเงินส่งตัวเองเฮียนแมนโอ้ทาวาทาวาพักกะไปหาเงินซอยเมย์น้ำแล้วพักเทียนสามเดือนแล้วก็ไปหางานเง็ดเอง ชาวเฮาสิธาของแต่แม่นี่จ้ะเนาะคือว่าเนี่ยกับนก็บ่ทันก็บ่มีชอยเนี่กยหาบ่ได้อีงทีแล้วก็เลยตั่นตัวเองบ่หาแน่ยอย่างทของเราไม่ง่ายเป็นก็บ่ทันเื่อรานั้นท่านมีกิจมาโรงเรียนมันก็สจิธาแต่ผู้เดียวก็บ่เป็นเนาะเพราะว่าคือว่าน่ะพี่น้องเอ้ยมันอยู่เมืองไทยมันกะ ค่าแช่ใจกะสูงเนาะห้องเศร้าเข่าซื้อไม่ได้ป่ะครับอีกอย่างก่โอู้ยังคองเข่าองยังกระเพงช่างหน่อยเพิ่อนช่างหน่อยเพิ่อนจี่าพอส่งเงินมาให้ลูกอยู่ทางนั้นกับบุ๊มีกินกับบัวเลวเนาะแต่ว่าทางน้องเพิ่นกับคือว่าอะไรเพิ่นกันไงน้ำเลี้ยเนาะะบางที่ก็จะเขียนจบบทจบระดังเนาะโดยกระตองสู้ต่อไปโดย ว่า,วามีแม่ทรงคนเดียวจ<อ>ักรีอันนี้ดนาะจักรีวไวยบวายเนาะบางทีแม่อาจฉรว่าทรงบวายก็อาจจะได้ออกกับมี่เนาะโดยอาศัยนาสาวก็คือว่าอนั่นแหละยยุแบบน้ำจำเป็นกับมีกับซอยอยุสาวกับซอยอยซอยแต่ว่าเผาซอยได้เห่นนะไม,ม่เชื่อกะ เป็นความสามารถเท่าไหร่เขากับเฮปได้เพราะว่าเขาก็มีภาระ,ะาครอบครัวด้วกันนะบางคนก็ต่างมีภาระ,ะแต่กับบริปา้าบบปอไดทิมหลานกับเบิรงแย่งอยู่หะนะจะเปนน็นก็ได้จะได้ซอยอยู่โดนๆก็ซอยกันนึงสินะถ้าก้าวจบมาเนี่ยากเป็นยังไงเขาอยากเห็นเรียอเกี่ยวกับอ,อยู่ธนาคารโอ้แบบการค้าการค้าเนาะอยากไปเรียนตัอโดย เดียวกับพวกอันเขาเอิอในอย่างบัญชีเนาะธนาคารเกี่ยวกับธนาคารทีงานเกี่ยวกับการบัญชีโดยน้องนี่เฮียนอยู่ห้องในเขาบ่อบ่อได้นอน้อนหน่อยยุบ่อหนึ่งยุมบอหนึ่งบ่อหนึ่งนอกอีกคนหนึ่งไก่ยุมบ่อสี่อ่าถือว่ายายยายประเดี๋ยวเนาะแต่ว่าอ่การเฮียนนี่อสี่กับบ่อหกในกับเมื่อกี้ถึงขั้นการใช้จ่ายสูงเลยเนาะแม่เพราะว่าอีหยางแม่กะทรงคนเดียวกะย่านว่าแม่สิ ทรงได้อืมกหลากอวอกบกเก่งหนุเอ้นปเยอะบอได้กินหอดแม่บอคิดหอดแม่ยูบ่คิดหอยยูอันเพิ่นกับมาเยี่ยมมายามเจ้าอยู่บอมาขึ้นดนะคะเดียวบางทีกับปีหบอสองปีนึงสองปีมาดีหึ่งสี่ปีจีบแม่มาแต่ว่ายัดูนี่ เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงโควิดเราไม่ได้มากโอยเป็นไรกัมิเตยูน้ำจุข่อยเขาเนม่ไม่เท่าคันข่อยบ่อยูข่อยกว่าบ่อข่อยอยู่เแต่กากเห็นให้พักกันเห็นให้หน้าอยู่บ่โอ้เได้เห็นหน้าเราไม่ได้เห็นเนี่ยเอ้าเห็ดเฮ็ดได้ข้าวน้าของชาปลาซะมิเตชื่อหาเงินซื้อกินดมีแต่หาเงินชื้อเฮ็ดเบียเฮ็ดงานเลยเนาะคือว่าไปเฮ็ดงานมากนี่ไปได้เงินเนี่ยเราก็ไปซื้อข้าวอยู่ได้อยู่ยันเราซ้อ อ,อันน่ะเดือนหนึ่งเดือนในอสอบบอกกลุ่มบ่กตัังเทือกับเดือนหนึ่งสองสอบมันหลายคนเนาะแบบว่าหลานอยู่น้ำกันใน่เลือนกับเมย์เขาพรัวคอยแน่สินะดูดีกับหลานแน่แต่พอเแม่หลานก็บนกบแบบว่าบริสุทธ<อ>ิ์นะเขากัดทั้งเทือกับเดือนหนึง<อ>่งสอบหนึ่งก็ได้นั้งเทือกับเดือนหนึ่งสองสอบซื่อเข้ากินก็ต้องอดเลยเนาะแบบกินกับแบบอดอดแบบอยากน้ำหน่อยเนาะโอ้ค่ะ เขากับอรที่ไหนเห็นนะลังเทืออกาศเงินซื้อเข้าเหนียวบรทันกับซื้อเข้าเจ้าเทลาราลูสิโลมาหุงมันไปกินค่ะนะโดยโดยหุงนั่นคือคยกับยูในไปยูในคอยกับไปหาเงินนังเคืออะไรกับไปทงานหาเงินต้องเหงานมาเรียงเมเนเรียงรลานเน่เพราะว่าร้านกับไปห้องทำบุญเย็นจะเป็นส่วมพะยูนสิใครอยู่เนาะโดยเอาคือเพื่อนเพคนกับยูเพื่อนพสศรังนี่นะโมเมนต์เพื่อนคนเนาะ บอกอันนี้เพื่อนนะเจ้าโอ้เพื่อนเจ้าอยู่ทั้งได้นจ้ะเพื่อนเขาอยู่อีกบ้านอยู่บ้านหนึ่งอ๋อบริเวณบ้านนี้บอบอบออันนี้เป็นบ้านของเมทาเด้บ้านเมทับ้านบ้านคือกันแต่ปีเป็นสองบ้านนะโดอันนี้จุ่อยมาแบบว่าจุ่อยมาสวนอือดโดโดยมาสวนนะมาอยู่พิมันมาเลยจ้ะ ตอนแรงน่ะมื้อพุ่นบ่ดีว่าจันอนเองเอตอนแรงน่ะมื้อนอนส่พุ่นตอนเช้าน่ะมามาสวนโดยเอ้าขอคิดว่าเฮือนเจ้าอีไงนี่บ่บ่โอ้บ่แม่นมาสิได้ดเฮือนได้ชานก็ค่อยหันตัวมาเดอืออหลนอนูตัวสุนะมาเฮือนโอเือนเพ่น นางน้อยเพิ่นแม่นละ100ตัวนะโบอย่างนี้แหะมาดิสามานั่งลินมันฮ้อนอือไมานี่ดิโดโโดหั่มันอยู่บ่ได้มันเฮือนมันเตี้ยโยเอ้าอย่าเห็นเฮือนเพิ่นเด้บัดนี้เนาะถ้านางเบิ่งเฮือนเด้ตเฮือนามานี่โดเือนี่โดกะสิเมื่อเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาะสิได้เห็นชัดเจนเพราะว่าตอนนี้เฮากแบบว่าอยู่กอยู่เฮือนน่ะซาว โดยมาดินเพื hin, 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 an はは่อนสาเพื่อนกาดน้องให้น้องเพื่อนพาเมื่อเพื่อนเมืองซานเพื่อนมาอันนี้โบแมนเพื่อนเขาแต่ว่าเป็นเพื่อนไม่เท่ากรนล้วเป็นเพื่อนไม่เท่าโดยโดยมาส่วนน้ำไม่เท่าเนาะโดยอือคือว่าอีดาานี่ใส่ยูอีนางในยูใส่ยูน้ำเมเา่าเนาะโดยโดยแต่ว่าอายุซ้ำนี่กาเรื่องผัวผัวเป้กันยังบ่ได้มีที่ เพรพออย่างเฮียนอยู่เนาะโดยโ้ยกาดีน่ะเนละเนาะพอสามีมันการยังบริณีพอสังครอบสังคูอเป็นน้องเนาะราะว่าน้องพึงการุ่แค่สิบเจ็ดปีอันนี้คืออันนี้บ่เฮือนที่เจ้าอยู่นะอันนี้เป็นเฮือนสวนเฮือนเมทัลดูพี่น้องอีกคนการประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะราวะพึงกาไปว่าไนหน้าตาก้ากับบ่มีไปว่าเฮือนอาศัย ดินที่เจ้าเองบ่ดินดินไม่เท่าเยดินไม่เท่าเองบ่ดยบ่ได้เศร้าเพื่อนอ๋อบ้านที่แต่บ้านที่เจ้าอยู่ในบ้านเหมือนกันไหะอยู่บ้านดงบางดงบางแล้วกับมีเพื่อนอีกอย่างหนึ่งอยู่ดงบางเนาะสองสองบ้านบ่ที่เจ้าเดินสองบ้านโอ้ดูดยเดียวว่าอันนี้หันบ้านแม่หรือคุณหนบ้านพ่ออืแต่อยู่ปัจจุบันน่ะคืออยู่บ้านพ่อ เลยอันนี้กับยูคื่กันอันนี้กับแบบว่ากังกังคืนนอนพุ่นกังเล่นมาพีห์นะอืมดูไม่ว่าไปไปมามาหรือว่าหรือว่าบางที่กับมายูหนีประมาณเป็นเดือนสองเดือนหรือว่าจะเมื่อพุ่นแบบนี่นะแต่ว่ากับป้าก็ได้เพราะว่าก็ต้องยูพุ่นแน่ยูพีแน่นะมันต้องมีไยูพุ่นกับมีดังนึงก็ย่างไว้แล้เลยสปกับมาพี่น้ำเพราะว่าตามชาวเฮียนเดยเมนที่พี่มันเที่ยวบางไก่เด็ดทางกับเปียวเที่ยวไปเฮียนหนะอืมดนเลย อยู่คุ้นแล้วมันใกล้ห้องเฮียนหรอนะแนนชายเวลาพักยังได้มาอยู่น้ำเมถาอยู่พี่แนนคันเวลาเขาเฮียนนล้มันอยู่บ้านหลวงบางโดยคืออันนี้บาได้เฮียน้ัเนาะพักที่เทอมเลยเนาะพักิด่เทอมแนนก็เลยกาัมาอยู่พี่อืมกามาอยู่พี่ก็ไปหาเฮ็ดเบี้ยงานยังวันนี้ ยูพี่กขาอันนี้พักทิศเดียวกับวันแรกเป็ดเรียกเลยถาว่าพักสามเดือนกับเป็ดเรียกอีกนิดนึงถ้ามาบ้านกัมาเฮ็ดนั่อยนิดนี่ชอยมันพอๆไม่เท่าอยในบ้านธรรมดาเฮ็ดเรียกเลยชอยในบ้านนี้เล่นชาแนลไหแมนเพราะว่ามันพักลทิศเนาะไปเฮ็ดแมนเฮ็ดหนองแมนในเหียนแล้วน้องเหมืนกันยังฝิ่นใบเฮียนอยูกล่าวว่าชีเฮียนหรือชีจบีบบอสนะกับว่าคือการพังเงินไปก่อนถ้าว่าแม่ทรงไป ต่อยกะพันแม่เพันยังทรงไหว่ะนะพอลูกสามคนเลยโดยบพันกับ่ผู้ชี้แนวใดเนาะทรงลูกสามคนจักชีทอดใส่จักชีบื้อช่ำใด่ะนะคันว่าเพิ่นทรงบอนั่นกะแมนคือว่าแม่นายออกเนาะลดล่างกะมีอยู่บ่แบบอดจักเดือยังมีแตจักของแม่คันหนึ่งโอ้ือว่าพัน้าให้ลูกไปไปเยียนโดยโดยโดยได้เทียบไปห้องน้ำหมู่เยียนเนาะ แล้วเจ้าก็เคยไปลงเมืองเหตุงานน่ะไหมไทยอยู่บ่บ่บ่เคยไปไคยไปทเคยไปไทยแบบ่ไปเหตงานนะเคยแตไปหาแม่ไปลิ้งสามมื้ออะไรยาบนี้ไปเที่ยวไปยามแม่ประมาณสามมื้อแล้วกับกลับมาด้วยน้องเพิ่งจะไปน้ำมอ้น้องกันบ่อน้องก็อยู่น้ำกันก็เหา ไปเรื่องเถื่อมันใช้เงินเนาะใช้หมดนะบ่มีเงินนั่งเถือกับไปเท่ามีเงินแม่เพื่นจ้างเห็นพยายามไปกับไปได้คนเดียวจริงเงินเม่แม่เพิ่อนกัยังบม่ได้สั่งครอบครัวใหม่ป่ยังยังหาเงินร้อเฮ็ดเงี้ยคือพุ่นกะครอวอะไรเพิ่อนกะซิบบ่มีเวลาศึกษาไปว่าอยากสั่งครอบครัวเนาะเพราะว่าภาระเพิ่อนกัยังมีหลายสมควรกับสิบามสมควรนะเพราะว่าส่งน้องเฮียนเนาะส่งลูดูทัคนสามคน เปี่ยนกับเฮียนเป็นสามเมริเดียวหานส่งลูกสามคนอืี่ถือว่าเป็นกับเป็นเมเร่ยงเดียวที่ว่าสู่ชีวิตขนาดเนาะทางเมย์เพื่อนอืมไอเออรน้องกะสิกะซอยได้กใส่ครอบครัวไปมันเนาะเข้ากะเมร์ดีว่ามีไอเออรน้องหลามทียได้ต่างคนกับมีครอบครัวมีทาละโดยคือว่าเฮากะซอยสามที่เฮ้าที่ซอยลูกซอยลานได้เนาะโดย มีเต่สู่ๆต่อไปอถ,าถาว่าผู้หญิจีดีท่านใดเห็นเนาะอยากเสวยเดือหรือว่าส่งเสริมทางการเรียนของน้องกติดต่อขามาทางส่งสกแกนบ้านน้ด้เลยะน้อยๆเพราะว่าน้องเพิ่นกะตอนนี้กะต้องการทุนการศึกษาเนาะเพราะว่าบ่มีพอกะ คือว auto, ่าไหนมีพอกระซำบ่มีต้องเป็นเป็นแบบเฮียนเก่งเนี่ยแล้วเป็นคนบางเฮียนอย่างเฮียนเลยเราอยากเฮียนขมีทุนมีอย่างเราเฮียนต่อได้เราอยากเฮียนต่อเราเป็นคนเฮียนกินเราตั้งใจเฮียนนะไปโรงเฮียนแล้วก็เฮียนเฮียนหอดยามเฮียนเฮียนมีการบ้านอย่างมาเห็ดกระเฮ็ดนะแบบเป็นคนใส่ใจน้ำการเฮียนแบบมักมักเฮียนเลยเราก็เป็นคนมักเฮียนนี่สาวขมีเนี่ยสาวขยักซอยุตเนี่ยสาวแบบบืนพี้กันนะสู่คนสู่ชีวิตบ่ยบืนพี่กันแต่ก็แบบว่าทขนีกะจำเป็นกะสียื่นถี่ซอยอยู่ลังเทือถ้าว่า ปกติแต่ละมือกะตื่นเศร้ากะถาว่าอยู่น้นองกับอยู่กับหลานกะ ตื่นเาก็ต้องอาบน้ํให้ตัวเองอาบน้ให้หลานอาบน้ให้น้องแล้วกแต่งเครื่องให้น้องแต่งเครื่องให้หลานแล้วกเอาหลานไปส่งอยู่อีกโรงเรียนนึงตั้งแต่เช้าตื่นตั้งแต่5:00นเช้าอาบน้ให้หลานให้น้องเอาหลานไปส่งอยู่โรงเรียนเโนเโรงเรียนแล้วก้ัไปส่งอยู่เโนแล้วกกลับมาเรียนโรงเรียนตัวเองอยู่เข้ากัเอ่อไปส่งเตคือเข้ากพไปิโนอยู่โรงบังไปส่งอยู่ซโนแล้วกกลับมาเรียนอยู่เข้าก แล้ววันนี้เลิกเฮียนกะเมื่อเฮือนตอนเทียงตอนแรงเลิกเฮียนตอนแรงกลับไปฮับเอาหลานอยู่เซโนกับเพื่อนอีกอ่าเห็ดเรียกงานเฮือนชอยเพิ่นหนึ่งข่าหนึ่งน้ำเนาะปัดเฮือนปัดชาหนองอางลานโอ้ยถือว่าทาระเพิ่นการ์ไรส่งคนชอยไอ้ื่น้องแบบมีกันยอดมันหนึ่งกับคนจะได้เงินเพิ่นเนี่ยเพิ่นชอยคายเฮียนพานอย่างสมเป็นซีน่าตัวอยู่น้ำตุ่นเนาะแกเห็ด คอยกันเบงเงินแม่เหนถามว่าเฮาบ่เฮ็ดว่าแห่งเด็กได้อยู่ลำเพิ่นเนาะเพราะว่าโอ๊ยว่าจังหร่อยเพิ่นสิว่าโอ้ยอยู่เฮือนนี่กว่ามี่คือข้านแท้ประมาณนีงเนาะเฮาก็ต้องอยู่กะถาว่านาสาวไปอยู่หรือว่านาสาวไปหาเงินเฮากัเบิ่งหลานให้ดูดเบี้ยงหลานชอยไม่เท่าแล้วก็ไปส่งไปหยัางตะกลางคืนกะตะกลางคืนกะถาว่าหลานกับไปนอนนั้นไม่เท่าปังเมื่อกะนอนน้ำเฮาเองถือว่าซแม่ที่ทรงเพลินนี่นะ เนาะที่ว่าคนกะสามวันสองคันว่าถ้าว่าวันเสาร์วันที่เท่ากับสักเกินให้น้องสักเกินให้หลานสักให้ตัวเองแล้วกะแล้วกะเอาหลานเอาหลานกับน้องด้ยทีว่าเป็นว่าพาราเลยหลายสมควรแต่ว่าถ้าสิไปเฮ็ดเวียกเขาแบโอ้ยแต่ถ้าสะไปเฮ็ดเวียกก็ไบ่ได้นะเพราะว่าพักลาบชั่วข้าวเนี่ยมันต้องเป็นพักพักเฮียนสามเดือนถ้าพักพักเฮียนสามเดือนกะจึงไปเฮ็ดเวียกหาเงินช่วยแม่น้าเลย พอได้ส่งเสริมตัวเฮียนกับน้องเนาะโดยโดยนโอยเนาะจะเป็นกำลังใจให้ทางน้องเพื่อนในเด้อบัดจู่สจู่คนเนาะโดยอ่ะสำหรับคืนนี้ก็สิขอประมาณนี้เด้อเนาะเอาก็โอลลมนำน้องเพื่อนหลายพอสมควรแด้จะว่าเพื่อนใช่ได้เมื่อบ้านจะจ้กบ่บัว่านอนพี่บ่มาเนี่ยเมื่อีเมื่อไม่ดีเมื่อมันทำเป็นหนุ่เมื่อเพราะว่ามัน แม่นบ้านเฮาธรรมชาติธรรมดาเนาะมันมีหไม้ใหญ่นะเขาอยู่เย็นเพิ่นกลสิได้เฮาก็โตกลับเฮากัสิกลับเพิ่นกัสิกลับคือกันพี่น้องเลยก็กลับไปนอนพุ้นตอนเช้าพิ่นสิมาใหม่เด้ถ้ามีโอกาสอ่ามื้อหน้ามื้อหนาเฮาอาจสิมาเนาะอีกเนาะโดยบางที่เฮาก็สิได้ขอทั้งเพศทั้งลายน้องไว้พี่น้องเอ้ยบางทีมีผู้รั่ผู้็นอ่างเป็นอยากพูดคุยโอลมนําเนาะก็มีเพี่นเนาะบางทีเพิ่นอยากมาช่วยเหลือทุนการศึกษาทางเฮาก็พร้อมยินดีเนาะ นางเต๋อพึอ่นกะเวลาจาคุยน้ำลงเน่ประมาณนี้เพราะวา่าอ่ามันขาดเคอนดีดีบส่ออกกบสิเนาะเขาก็สิได้เอาเบอร์เรื่องเฟ่รเราไลน,น์น้องไว้เนาะสั้นห้องสิได้กดตัวคับก่อนพี่น้องนนเนาะโดยอาสบายดีเด้อสบายดีสบายดีเสบายดีท่า